ดินเนี่ยต้องบอกว่าดินแต่ละที่เนี่ยไม่เหมือนกันเลย
การได้ลงมือทำเป็นกระบวนการเรียนรู้จากของจริงทำให้รู้ปัญหารู้จักของดีของชุมชนตนเองและตระหนักว่าตนเองเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนคือหัวใจของการบ่มเพาะความเป็นพลเมืองเป็นกระบวนการที่สร้างความผูกพันของเพื่อนวัยเดียวกันและมิตรภาพของคนต่างวัยเป็นการเรียนรู้ทักษะชีวิตควบคู่กับการเรียนรู้ความสุขจากการให้แบ่งปันและทำดีเพื่อผู้อื่นสุดท้ายคือการค้นพบตนเอง มูลนิธิสยามกัมมาจลจึงได้สนับสนุนให้สถาบันเสริมสร้างการเรียนรู้เพื่อชุมชนเป็นสุขดำเนินโครงการพัฒนาเยาวชนในท้องถิ่น 4 ภาคโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อสร้างการมีส่วนร่วมของผู้ใหญ่รอบตัวเด็กให้เข้ามามีบทบาทในการรับผิดชอบพัฒนาคนรุ่นใหม่ในตำบลของตนเอง การดำเนินงานของสรส.เริ่มด้วยการวิเคราะห์รากลึกของปัญหาจากอดีตบ้านวัดโรงเรียนคือเบ้าหลอมที่สำคัญแต่ปัจจุบันเบ้าหลอมนั้นได้แตกสลายมองปัญหาแบบแยกส่วนต่างคนต่างอยู่ไม่เห็นความสำคัญของการพัฒนาเด็กเยาวชนร่วมกันหรือที่มีอาจดีแต่มีไม่พอสนับสนุนกิจกรรมเพียงครั้งๆแล้วหายไปดั่งไฟไม่ฟาง
หัวใจสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของความต่อเนื่องและก็การยกระดับเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่มันเข้มแข็งขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญ คำว่าต่อเนื่องและยกระดับเนี่ยเนาะเราจะสื่อกับชาวบ้านยังไงดีมันก็เลยมาเป็นที่ว่าเอาเราใช้คำว่าไอ้โรงเรียนดีกว่านะโรงเรียนครอบครัว
โรงเรียนครอบครัวจึงเป็นพื้นที่ทำให้เกิดกลไกที่ถักทอผู้ใหญ่ใจดีในองค์กรทั้งหลายให้เข้ามาร่วมไม่ว่าจะเป็นพระสงฆ์ครูกศน.เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอบต.รวมทั้งพ่อแม่ผู้ปกครองและผู้สูงอายุหันภารกิจของตัวเองที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเด็กเยาวชนหมุนมาเป็นเป้าหมายร่วมเพื่อสร้างการเรียนรู้ร่วมกันพัฒนาลูกหลานในชุมชนเป็นการรวมกำลังคนรวมงบประมาณร่วมกันออกแบบการเรียนรู้ร่วมกันกำกับดูแลและร่วมกันรับผิดชอบ
ม.4 แค้นครูคว้าไม้ขาโต๊ะฟาดครูปางตาย
บทบาทของสรส.คือการเข้าไปสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชนด้วยการเริ่มต้นสร้างความตระหนกและตระหนักให้ทุกคนเห็นความสำคัญว่าเด็กเยาวชนเป็นเรื่องเร่งด่วนทำให้เกิดการนำวาระเด็กขึ้นมาร่วมกันทำงาน เมื่อได้ทีมผู้ใหญ่ใจดีที่พร้อมผลักดันสรส.จึงเข้าไปเกาะติดพื้นที่ทำหน้าที่เป็นโค้ชเป็นพี่เลี้ยงพาวิเคราะห์ทุนดีของตัวเองทุนดีในชุมชนและทุนดีทางสังคม
เราขาดไอ้ social manager หรือการจัดการทางสังคม รวมทั้งการเชื่อมร้อยทุนทางสังคม ที่อยู่นอกพื้นที่ ซึ่งขณะนี้มีคนทำเรื่องเด็กเยาวชนเยอะแยะนะครับ มีความรู้นะครับเกี่ยวเรื่องเด็กเยอะแยะ แต่ทำยังไงที่ไอ้ความรู้เหล่านี้เนี่ยมันจะถูกนะฮะเอามาหนุนเสริมตัวพื้นที่อย่างเป็นจังหวะจากโคนตามความต้องการของพื้นที่ มันก็เลยจำเป็นต้องสร้าง นะกลไก ขึ้นมาในการจัดการความต่อเนื่อง
บทบาทของกลไกหรือทีมผู้ใหญ่ใจดีและองค์กรต่างๆคือการออกแบบการเรียนรู้ที่สร้างสรรค์ให้เด็กๆเรียนรู้ผ่านความสนุกได้พัฒนาทักษะด้านสุจิปุลิและทักษะชีวิต ผู้ใหญ่คอยเพิ่มเติมให้เด็กได้เรียนรู้ทั้งวิชาชีพวิชาชีวิตวิชาชุมชนและวิชาการมีพี่แกนนำช่วยน้องวิเคราะห์เป้าหมายชีวิตจุดแข็งและจุดอ่อนของตนเองถอดบทเรียนหลังทำกิจกรรมว่าได้เรียนรู้อะไรเป็นการสร้างทักษะการเรียนรู้ให้ค่อยๆเกิดขึ้น โรงเรียนครอบครัวเกิดขึ้นใน6ตำบลและกำลังขยายไปอีก40แห่งเป็นการถักทอพลังองค์กรพลังคนในชุมชนจัดการเรียนรู้ให้เด็กและเยาวชนของตนเองอย่างมีเอกภาพเพื่อสร้างพลเมืองรุ่นใหม่ที่พร้อมตั้งรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เกิดขึ้นในชุมชน
เต้ย ไปตูนกัน
นี่คือเสียงร้องเรียกที่มักได้ยินกันเป็นประจำในช่วงวันเสาร์หรือวันหยุดเรียนของกลุ่มเด็กๆชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 บ้านห้วยม้าลอยเพื่อนัดรวมพลกันเข้าสู่โรงเรียนครอบครัว จากการจุดประกายความคิดของสรส.ชวนวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาวิเคราะห์ทุนดีที่มีอยู่ในตัวเองในครอบครัวและในชุมชนพร้อมให้แนวคิดโรงเรียนครอบครัวร่วมกันเรียนรู้บนการลงมือปฏิบัติ โรงเรียนครอบครัวบ้านห้วยม้าลอยตำบลหนองสาหร่ายอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีจึงเกิดขึ้นจากการถักทอความร่วมมือกันของภาคส่วนต่างๆในตำบลหนองสาหร่ายทั้งบ้านวัดโรงเรียนรพสต.และอบต.ให้เข้ามาทำงานด้วยหัวใจเดียวกันคือร่วมกันรับผิดชอบต่ออนาคตลูกหลานของตนเองในบทบาทของคณะกรรมการโรงเรียนครอบครัวเด็กๆอยากเรียนอะไรทีมผู้ใหญ่ใจดีร่วมกันออกแบบให้สอดคล้องกับวิถีชีวิตของเด็กครอบครัวและชุมชนโดยครูผู้สอนก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองผู้สูงอายุผู้นำชุมชนผู้รู้ทุกคนที่อยู่ในท้องถิ่น เป็นความร่วมมือที่ทำให้เกิดการเชื่อมร้อยภารกิจต่างๆที่รับผิดชอบในการพัฒนาเด็กเยาวชนของแต่ละภาคส่วนมาเป็นภารกิจเดียวกันบนเป้าหมายเพื่อพัฒนาเด็กเยาวชนลูกหลานของชุมชน
เมื่อก่อนเรื่องทางโรงเรียนเราไม่ได้มาเข้าสัมผัสตรงนี้ เราก็เหมือนธรรมดาเหมือนพ่อแม่ธรรมดาที่มาส่งลูกแล้วก็ไม่มีอะไร แล้วก็กลับ แต่มาตอนนี้พอมามีโรงเรียนครอบครัวนี้ขึ้นมา เราจะได้เข้ามาสัมผัสกับโรงเรียนกับวัด แล้วก็โรงเรียนครอบครัวนี้มากขึ้น ทำให้เรารู้จักลูกรู้จักเด็ก
ใช้ให้เป็นสถานที่อบรม โรงเรียนครอบครัวนะจ๊ะก็ในด้านปัจจัยก็ช่วยเหลือทุกอย่างอะจ๊ะอาหารการกินดูแลเด็กๆอะจ๊ะเพราะอันนี้มันเป็น วิชาลัยชีวิตของเขาอะจ๊ะเหมือนเป็นมหาวิทยาลัยชีวิตของเขาเองเลยอะ
กิจกรรมครอบครัวเนี่ยนะคะ มันมาเสริมการสอนของโรงเรียนได้ก็คือว่ามันเชื่อมโยงกับหลักสูตรของโรงเรียนด้วย เพราะหลักสูตรปัจจุบันเนี่ย 2551 เนี่ยเขาให้นักเรียนเนี่ยเรียนนอกห้องเรียนด้วย ก็คือ นอกห้องเรียนเนี่ยต้องมี 30%
ทีนี้กิจกรรมของเราก็มีหลายคนเขาถามว่าทำแล้วได้อะไร เพราะผมเป็นสาธารณสุข แล้วมายุ่งอะไรกับเด็กนักเรียน ซึ่งเขามองไม่เห็นเรื่องสุขภาพ แต่จริงๆแล้วที่ทำเนี่ยกิจกรรมโรงเรียนครอบครัว ทุกกระบวนการมีสุขภาพอยู่ในนั้นหมด
เมื่อก่อนเนี่ยเราพัฒนาแบบแยกส่วนเนาะ <laughs> เพราะ เรามาแบบระบบราชการน่ะ แต่วันนี้เรามองว่ามันไม่ได้ การพัฒนาทุกอย่างมันต้องบูรณาการร่วมกันทั้งหมด
ส่วนในเรื่องการออกแบบหลักสูตรและกิจกรรมของโรงเรียนครอบครัวนั้น ก็คือจะพูดคุยกันระหว่างทีมผู้ใหญ่ใจดีนะครับ แล้วก็ เยาวชนก็คือในหมู่ลูกเสือมาพูดคุยในฐานะที่ผมเป็นครูใหญ่โรงเรียนครอบครัวก็คือให้ทุกคนเสนอความคิดออกมาแล้วก็มายกประเด็นที่สำคัญที่ว่า ให้เด็กเล่นสนุกแล้วก็ได้ความรู้
ตัวอย่างกิจกรรมที่ทีมผู้ใหญ่ใจดีร่วมกันคิด ร่วมกันออกแบบ เช่น การพาเด็กๆสัมผัสวิถีชีวิตชาวนา อาชีพหลักส่วนใหญ่ของพ่อแม่ เป็นการออกแบบกิจกรรมที่ให้ผู้ใหญ่ ผู้สูงอายุ และผู้นำชุมชนฝึกให้เด็กลงมือทำวิธีการปลูกข้าวแบบดำนา โดยเบื้องหลังคือต้องการให้เด็กๆได้รู้คุณค่าของข้าว ความยากลำบากกว่าจะได้มา และความเหน็ดเหนื่อยของพ่อแม่
หนูได้รู้วิธีการปักชำ ทำเป็นตอนก่อนหนูทำไม่เป็นเลย แล้วไม่เคยไปยุ่งเกี่ยวกับข้าวเลย ตอนนี้หนูเห็นแม่ทำหนูก็ทำให้หนูอยากทำไปด้วย
เด็กๆได้ซึมซับ รู้คุณค่าอาชีพของพ่อแม่ ได้เรียนรู้บนความสนุกแบบไม่รู้ตัว เกิดติดใจติดโรงเรียนครอบครัว
แล้วถามอันนี้อะไรใครรู้บ้างมีประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ให้คนอื่นตอบให้เขาตอบ
ความรู้มากมายที่เกิดขึ้น ทีมผู้ใหญ่ใจดีและแกนนำเยาวชน
เลยเอาเลย
ออกแบบพาเด็กๆถอดความรู้ผ่านการวาดภาพระบายสีอย่างสนุกสนาน เหมาะสมกับช่วงวัย แถมการให้ออกไปนำเสนอก็ยังได้ฝึกทักษะการพูด การกล้าแสดงออก
ได้มาเข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ เพราะว่า ชอบค่ะ ชอบนำน้องๆค่ะ แล้วก็ให้เล่านิทานให้น้องๆฟังด้วยค่ะ
เมื่อก่อน ชอบอยู่คนเดียวไม่ค่อยออกไปไหน ไม่ค่อยคุยกับใครแต่นี้มันก็ออกนอกบ้านได้คุยกับใครได้อย่างเงี้ย พอเข้าโรงเรียนครอบครัวแล้วก็ เหมือนตัวเองเป็นผู้นำมากกว่าเดิม
ได้มีความคิดการแก้ปัญหา แล้วก็ได้ทำความฝัน แล้วก็ได้ แบบทำให้น้องมีความรู้มากขึ้น สอนน้อง เมื่อหนูอยากเป็นครูหนูสอนน้องไปหนูฝึกไปในตัวด้วย ตอนก่อนหนูดื้อขี้เกียจทำงานบ้าน พอมาถึงตอนนี้หนูก็ทำงานบ้าน หนูตื่นเช้ามาก็ล้างชามกวาดบ้าน แม่เขาก็ดีใจมาก หนูเห็นแม่มีความสุขหนูก็มีความสุข
ตอนก่อนนี่เขาจะนั่งหันหลังเลยดูโทรทัศน์นั่งกระดิกเท้าเลยเดี๋ยวนี้ไม่มีไง ก็เลยรู้สึกว่าโรงเรียนครอบครัวก็ทำให้ลูกเราเปลี่ยนไปแล้วในทางที่ดี
โรงเรียนครอบครัวสอนนอกกรอบมั่งอะไรมั่งมันจะเรียนไปเล่นไปก็สนุก เราก็เลยเอาวิธีนี้แหละมาเปลี่ยนกับลูกโดยเลี้ยงไปเล่นไป เหมือนปรับเปลี่ยนจากแม่บางอารมณ์เราก็เป็นเพื่อนเขาดีขึ้นดีขึ้นมากเลย จริงๆนะอยากจะบอกว่ามันได้ผลจริงๆ
เพราะว่าหลายๆอย่างเข้ารวมกันได้ไงวัดโรงเรียนอนามัยเงี้ย ผู้นำเขาช่วยกันดีผู้ใหญ่ผู้ช่วย คนสามัคคีกันมากขึ้น จากที่ว่าบางครั้งก็นานๆได้เจอกัน แต่เมื่อนะพอมีโรงเรียนครอบครัวก็ได้เจอกันอยู่บ่อยๆ ก็ต้องมีนัดคุยกันประชุมกันว่าครั้งหน้าจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับเด็กๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องเข้าไปช่วยตรงนั้น
การได้สัมผัสว่าโรงเรียนครอบครัวเกิดประโยชน์ได้อย่างแท้จริง ยิ่งเพิ่มพูนพลังทั้งบ้าน วัด โรงเรียน หน่วยงานราชการในชุมชน ทั้งรพสต.และอบต.ร่วมกันสร้างการเรียนรู้ให้กับเด็กเยาวชนลูกหลานอย่างต่อเนื่อง และยกระดับ
จากการที่เคยสอนในห้องเรียนเป็นวิชาการเป็นทฤษฎีซะส่วนใหญ่นะทีนี้เด็กเนี่ย มันรู้สึกว่าเขายังจำไม่ค่อยได้แต่พอมีกิจกรรมครอบครัวเข้ามาเนี่ยทำให้เขาได้ฝึกปฏิบัติเนี่ยแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยมีความสุขกับการเรียนฉะนั้นครูก็เลยสามารถที่จะนำกิจกรรมของครอบครัวเนี่ยมาใช้ในการสอนในห้องเรียนได้ดีขึ้นแล้วก็ได้เข้าใจยิ่งขึ้นนะคะโดยเฉพาะไอ้ความรู้ของในท้องถิ่นเนี่ยครูไม่มีความถนัดในเรื่องนี้ฉะนั้นเราก็เลยได้ใช้ได้คุณครูจากเป็นวิทยากรท้องถิ่นเนี่ยมาเพิ่มเติมความรู้ให้เนี่ยแล้วก็บางครั้งเราก็เชิญมาที่สอนในโรงเรียน
เรื่องเด็กและเยาวชนเราก็จะมีกิจกรรมเป็นโครงงานเป็นครั้งคราวไปแต่พอมีโรงเรียนครอบครัวเข้ามาแล้วเนี่ย ปรากฏว่าสิ่งที่เราเคยคิดไม่ออกว่าจะ ทำอย่างไรกับเด็ก จะจัดการยังไงกับเยาวชนเนี่ยเราเห็นว่านี่แหละ ใช่เลยนี่แหละคือ วิธีการที่มันสามารถสัมผัสได้ เป็นรูปธรรมให้เห็นได้
อีกส่วนหนึ่งที่เราเห็นประโยชน์ชัดเจนก็คือในเรื่องของอสม.น้อยที่เราจะ ปั้นเด็กขึ้นมาเนี่ยให้มีจิตอาสาแล้วก็ทำบำเพ็ญประโยชน์ในเรื่องของสุขภาพมากขึ้นเพราะถ้าเขามีความรู้เนี่ย เด็กเนี่ยถ้ามีความรู้แล้วจะจำง่ายแล้วก็จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ง่ายกว่าผู้ใหญ่ แล้วตัวเองเนี่ยได้ประโยชน์
เพราะไม่เห็นว่าเป็นภาระใหม่แต่เป็นเส้นทางที่ยิ่งเสริมบทบาทหน้าที่ที่ทำอยู่ให้เกิดการพัฒนาเอื้อประโยชน์ต่อกันได้เป็นทั้งผู้ให้และผู้รับ
จุดเด่นมันจะอยู่ที่เรื่องของ ความร่วมไม้ร่วมมือของคนหลายฝ่ายซึ่งจริงๆสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเกิดจากทุนฐานเนาะเดิมของหนองสาหร่ายเองและพอบังเอิญว่าเด็กที่ทำในช่วงปีนี้มันเป็นเด็กในระบบ นะแล้วต่อไปเนี่ยก็คือว่าเขาต้องคิดถึงเด็กนอกระบบและเพื่อจะดึงกศน.เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้ว ก็จะเห็นบทบาท ของ ตัวนายหมู่ชัด บทบาทของความร่วมมือของพ่อแม่ผู้ปกครองชัด นะแล้วเห็นพ่อแม่ผู้ปกครองสามารถสัมผัสการเปลี่ยนแปลงของลูกได้
ในเมื่อโรงเรียนอย่างนี้เกิดขึ้นมาเราแสวงหามานานแล้วอยากให้มีอยากให้ได้อยากให้เป็นอยู่ในชุมชนเราถ้ามาเริ่มต้นที่เรามาเป็นที่เราเนี่ยบอกเราต้องเต็มที่กับโรงเรียนนี้เพราะนั้นก็ต้องมาบูรณาการแล้วก็ทำงานด้วยกันสุดท้ายก็จะตอบโจทย์ของงานทุกหน่วยงานก็จะได้ เป้าหมายเดียวกันบรรลุสำลิดผลในเรื่องเดียวกันก็คือเด็กและเยาวชนแล้วเรายังมีชุมชนอื่นอีก9หมู่บ้าน ในตำบลหนองสาหร่ายเพราะนั้น ทีมงานเป็นเรื่องหัวใจเป็น ความสำคัญที่สามารถรับรู้เรียนรู้และก็นำ เทคนิคต่างๆกระบวนการต่างๆที่จัดการสำเร็จแล้วที่ห้วยมะลอยสัมผัสได้แล้วที่ห้วยมะลอยเอาไปขยายผลในพื้นที่ข้างเคียงหรือในแอเรียหมู่บ้านของตำบลเรา
นี่คือเสียงยืนยันที่โรงเรียนครอบครัวบ้านห้วยม้าลอย ตำบลหนองสาหร่าย จะดำเนินไปอย่างต่อเนื่องและยกระดับ เพราะทุกภาคส่วนสามารถร้อยภารกิจมาเป็นเป้าหมายร่วม เกิดกลไกเชื่อมร้อยการทำงานเรื่องเด็กเยาวชน กับองค์กรทั้งภายในและภายนอกชุมชน มาร่วมคิด ร่วมทำ และร่วมรับผิดชอบลูกหลานของตน เป็นการพูนพลังที่สามารถสัมผัสผลการเปลี่ยนแปลงที่งดงามที่เกิดขึ้นกับลูกหลาน กับเด็กเยาวชน และกับตัวเองที่ทำให้ได้ทั้งพัฒนาตน พัฒนางาน พัฒนาชุมชนท้องถิ่นไปพร้อมๆกัน